ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสอนวิดีโอแก้ไมค์ช๊อตไมค์เสียงซ่านะครับ ในหลายเดือนที่แล้ว วันนี้ก็จะเป็น EP สอง นะครับ ก็มีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมลง driver แล้วเสียงหายมันทำตามแล้วเสียงหายไปเลย หรือเสียงเบามาก ก็วันนี้จะมาบอกนะครับ คือเมื่อเราลง driver เสร็จนะครับ driver Realtek นะครับครับ driver Realtek เดี๋ยวเราเข้าไปโหลดที่เว็บไซต์ของ Realtek เลยนะครับ อ่า driver นี้ครับที่ผมใส่ description ไว้คลิปที่แล้วนะครับ เมื่อลงแล้วนะครับ เสียงมันจะรีหมดทุกอย่างเลยนะครับ มันจะรีกลับ drop กบอ่ากลับหมดเลยนะครับ ก็คือ เมื่อเราลงแล้วนะครับ เสียงมันจะปรับเบาสุดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลง driver เสร็จ เราก็จะต้องกลับมาตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าเสียงใหม่ ก็คือเข้าไปที่นี่ครับ นี่รูปลำโพง คลิกขวาแล้วก็ Sound นะครับ อันนี้สำหรับ Windows สิบ นะครับ Sound แล้วก็ไปที่ Recording สำหรับตั้งค่าไมค์นะครับ นี่ครับที่ผมพูดอยู่ อันนี้ก็สำหรับเป็นแบบเก่านะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไป นี่หน้า General ก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ ซึ่งไม่ต้องมาที่หน้า Level นะครับ นี่ครับมันจะมีสองตัวนะครับ คือถ้าเดิมๆนะครับ มันจะ boost มันจะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับ ฮัลโหล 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 ก็สำหรับนี้ครับ ปรับ boost มา ถ้าคนพูดดังนะครับ ก็ปรับสักสิบก็ได้นะครับ บวกสิบอันนี้ครับ บวกสิบแต่ผมเป็นคนพูดเบานะครับ ก็ปรับเป็นบวกยี่สิบเนี่ยก็น่าจะได้ยินนะครับเมื่อกี้ อันนี้ไมโครโฟนก็ปรับแนะนำให้อยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้า boost เยอะลดลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะดังเกินนะครับ มันจะมีเสียงรบกวนเข้ามา แต่ถ้าปรับ boost สักสิบก็ปรับร้อยเลยก็ได้นะแต่ผมบวกยี่สิบก็ลดลงมาแปดสิบหน่อย ต่อมานะครับหัวข้อนี้ หัวข้อนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับ อันแรกนี่ก็เป็น noise suppression ก็จะเป็นการตัดเสียงซ่าเสียงรบกวนเสียงช็อตต่างๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ฮัลโหล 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 อ่า ครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วน beam beam form forming อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สองตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ว่าตัดเสียงรอบนอกนะครับ ตัดเสียงรอบนอก แต่ผมไม่ดีกว่า เสียงมันจะอู้อี้นะ ถ้าเปิดสองตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น Echo ก็น่าจะเป็นตัวที่ตัดเสียงด้านหน้าเรานะครับ เหมือนเราเปิดลำโพงอะไรพวกนี้ มันจะช่วยตัดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ นี่ครับ Realtek ลำโพงมันก็จะปรับใหม่หมดเลยนะครับ นี่ เลเวล แล้วก็เข้ามาตั้งนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ก็แล้วแต่จะเลือกกันใช้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับ ว่าทำไมทำตามคลิปที่แล้ว แล้วเสียงมันหาย เสียงมันเงียบนะครับ ก็ต้องกลับมาตั้งใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนแบบเป็น ยู เอส บี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ